เครื่องผสมอาหารและเตาอบไฟฟ้าชาร์ปให้คุณทำเบเกอรี่ได้ง่ายๆ อร่อยอย่างมืออาชีพ
เขาว่ากันว่าเสน่ห์ของผู้หญิงนอกจากความสวยไม่ตกเทรนด์แล้วนะคะ อีกหนึ่งเสน่ห์ที่ควรจะมีก็คือเสน่ห์ปลายจวักค่ะ วันนี้หมวยอยากแนะนำเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยไว้มัดใจสมาชิกภายในบ้านค่ะ เราจะทำคุกกี้ม้วนไส้สับปะรดกันค่ะทำด้วยเตาอบไฟฟ้าชาร์ปค่ะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูเบกกิ้งโซดา นมผงและวานิลาเข้าด้วยกันค่ะ หลังจากนั้นจะมาทำของเหลวนะคะ มีไข่ไก่น้ำตาลทรายและเกลือป่นค่ะ
Brushing shoulders with the stars, where
คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จนน้ำตาลทรายละลายค่ะ
to Wonderland, from beneath their Panamas.
พอน้ำตาลทรายละลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ ก็พักไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาตีแป้งค่ะ แล้วก็เนยขาวเนยสดเข้าด้วยกันค่ะ
There's enough for everyone, all that's missing in the sea. But don't worry, you can sometimes castaways
ใช้ความเร็วระดับ 3 ค่ะ
Tropicana sea. Watch the waves break on the bay.
พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ของเหลวที่คนไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ
I want a holiday. Club Tropicana drinks are free. Fun and sunshine.
แป้งจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แหละค่ะ หลังจากนั้นแบ่งแป้งออกเป็น3ส่วนแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะคลึงแป้งค่ะ
But don't worry, you can sometimes.
ระหว่างนี้เราจะมาวอร์มเตาของเราก่อนค่ะ นำถาดออกมาก่อนนะคะ เราวอร์มเตาวันนี้ด้วยอุณหภูมิ 160 องศาค่ะ ใช้ทั้งไฟบนไฟล่างนะคะ ระยะเวลา 10 นาทีค่ะ ระหว่างนี้เราก็จะมาใส่ไส้สับปะรดค่ะ นำไส้มาวางที่ตรงกลางแป้งนะคะ เพิ่มความมันค่ะด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ถ้าชอบมันมากก็ใส่มากนะคะ ใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้คุกกี้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ก่อนจะนำเข้าเตาอบค่ะ ก็ต้องมาเตรียมถาดก่อน ถาดของเราจะรองด้วยกระดาษไขค่ะ แล้วก็ทาเนยขาวไม่ให้เนื้อคุกกี้ไปติดกับถาดค่ะ เราอบได้ ครั้งละ 3 ชิ้นนะคะ เพิ่มความสวยงามของคุกกี้ของเราค่ะ ด้วยไข่แดงผสมกับน้ำนะคะ พอทาขึ้นไปขนมของเราก็จะเงาค่ะ
Get up, you're gonna drink.
วันนี้เราจะอบด้วยอุณหภูมิ 160 องศาค่ะ ใช้ทั้งไฟบนไฟล่างใช้เวลา 20 นาทีค่ะ 160 องศาก็เท่ากับอุณหภูมิที่เราวอร์มเตาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช้ทั้งไฟบนไฟล่างค่ะ และเวลา 20 นาที จะว่าไปแล้วเดี๋ยวนี้การทำขนมภายในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าง่ายนะคะ เพราะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาช่วยค่ะ อย่างทำเบเกอรี่นี้ทั้งง่ายทั้งสะดวกค่ะ แล้วก็เตาไฟฟ้าชาร์ปเนี่ยไม่ได้ทำเฉพาะเบเกอรี่เท่านั้นนะคะ ยังสามารถทำอาหารคาวได้อีกหลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปิ้งย่างหรือว่าอบนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยค่ะว่าความร้อนจะไม่ทั่วถึง เพราะว่าเตานี้สามารถให้ทั้งไฟบนและไฟล่างค่ะ แบบนี้ก็เป็นวิธีการเติมเสน่ห์ปลายจวักให้กับท่านชมทางบ้านได้ง่าย ๆ ค่ะ ได้ยินเสียงติ้งนะคะ แสดงว่าครบ 20 นาทีแล้วค่ะ คุกกี้ของเราสุกเรียบร้อยแล้ว มาดูหน้าตากันหน่อยค่ะ
Ta-da, ta-da, ta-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 da.
พักไว้ให้เย็นค่ะ พอคุกกี้ของเราเย็นแล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ
Pack your bags and leave tonight. Don't take your time. Gotta move your feet, don't you miss the flight. Pack your bags and leave tonight.
เพิ่มความสวยงามให้คุกกี้ม้วนไส้สับปะรดของเราด้วยไอซิ่งค่ะ
Gotta move your feet, don't you miss the flight. Get up, you're gonna drink that free.
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคุกกี้ม้วนไส้สับปะรดค่ะ ไว้มัดใจสมาชิกภายในบ้าน ถ้าสนใจเมนูนี้นะคะ แต่เมื่อกี้จดสูตรไม่ทันจำวิธีการทำไม่ได้ ก็คลิกไปดูที่เว็บไซต์นี้ค่ะ
But don't worry, you can sometimes. Ta-da, ta-ta-ta.
ไม่หวานมากนะคะ มีความมันจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ แล้วก็ความเปรี้ยวของสับปะรดทำให้คุกกี้ของเรากลมกล่อมค่ะ อิ่มอร่อยกันแล้วค่ะ แต่ความสุขของเรายังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูของแต่งบ้านที่ทำจากกระดาษทิชชู่ค่ะ